สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้นะผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดไลค์อิโมจิของโพสต์ Facebook นะผมทำยังไงมาดูกันได้เลยนะครับอันดับแรกนะผมเป็นเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะที่ผมแปะไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะครับเพื่อนๆจะเข้าสู่เว็บไซต์ spesmm ได้เลยนะครับหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น คิว อาร์ code ด้านล่างเพื่อนๆสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะ หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วนะผมให้เพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้ได้เลยนะผม ประกอบชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะผมที่สำคัญนะติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอย่างนี้แล้วนะผมกดสมัครใช้งานได้เลยนะ หลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะผมให้เพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะ ก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนๆจะอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะ ตรงกลางหน้าจอเพื่อนๆจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนๆเลือกเลยนะผมเห็นเพื่อนเลือกในส่วนของ Facebook ได้เลย เลื่อนลงมาเพื่อนเจอหมวดหมู่ก็มีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนๆเลือกเลยนะผมถ้าเลือกในส่วนของหมวดหมู่ถูกใจโพสต์ Facebook อีโมจิตรงนี้เลยนะผม บริการเลือกบริการที่เพื่อนๆอยากได้ได้เลยนะผมก็มีหลากหลายอีโมจิเพื่อนๆเลือกเลยนะก็เป็นอีโมจิรักตรงนี้เลยแล้วกันนะ อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆมาในส่วนของลิงก์เลยนะผมไป copy ลิงก์โพสต์อีโมจิเพื่อนๆอยากจะเพิ่มยอดอีโมจิได้เลยนะครับ ก็เป็นโพสต์นี้นะผมกดปุ่มแชร์ตรงนี้เลยนะผม จะมีคำว่าคัดลอกลิงก์อยู่นะ ก็กดวางลิงก์ได้เลยนะผม ใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสักหนึ่งร้อยโพสต์อีโมจิแล้วกันนะผม กดส่งได้เลยนะตอนนี้อีโมจิผมมีอยู่ที่สองอีโมจินะ ตอนขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้นะผมตอนนี้ยอดไลค์โพสต์ของเรากำลังจะเพิ่มขึ้นมานะผมก็รอสักพักหนึ่งนะ ในระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนๆเลยแล้วกันนะผม ในส่วนของเมนูบริการนะจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์ให้เพื่อนๆนะผม อ่าก็บริการที่เขาแนะนำให้กับเราเพื่อนๆสนใจบริการไหนเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อบริการนั้นที่เมนูมุมขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเมนูประวัติการสั่งซื้อนะจะบอกออเดอร์ต่างๆที่เพื่อนเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้ก็เป็นวันที่นะผมตรงนี้ก็เป็นเลขรหัสออเดอร์นะผม นี่ก็รายละเอียดต่างๆแล้วที่เราสั่งนะครับ สถานะก็จะบอกอยู่ตรงนี้นะผมถ้าเสร็จเรียบร้อยจะขึ้นสีเขียวๆว่าเสร็จเรียบร้อยเหมือนตัวล่างนี่เลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมจะมีสองช่องทางการเติมให้เพื่อนๆเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet นะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน คิว อาร์ Code แล้วกันนะ เราใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมนะผมแล้วก็กดจ่ายได้เลย ขึ้น คิว อาร์ Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือเลยสแกนจ่ายได้เลยนะ สแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยยอดเงินของเพื่อนเราจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะผม ในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนเพื่อนๆสามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เอาไปแชร์ให้คนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะผม ก็ถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษนะครับเราอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับ ในส่วนของเมนูตัวช่วยเหลือนะผมหากเพื่อนๆมีปัญหาอะไรต่างๆเอามาที่เมนูนี้ได้เลยนะผมก็สามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้กรอกรายละเอียดต่างๆไปนะผมหรือว่าจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะผมแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยนะ แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวครับ แล้วนอกจากช่องทางเว็บไซต์นะผมก็ยังมีช่องทางไลน์ด้านขวาบนนี้อีกนะคลิกเข้าไปนะผมจะเป็น คิว อาร์ code ให้เพื่อนๆสแกน add ไลน์ได้เลยนะ แอดมินก็พร้อมตอบเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของยอดอีโมจิที่ผมเพิ่มไปจะเพิ่มขึ้นมาเรียบร้อยแล้วต้องขอไปเช็คดูนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สองอีโมจิแล้วเดี๋ยวลองกด refresh สักหนึ่งทีนะครับ อ่ะเรียบร้อยทยอยเพิ่มมาแล้วนะผมเมื่อกี้สองอีโมจิเป็นเจ็ดสิบเอ็ดอีโมจิแล้วนะถือว่าทยอยเพิ่มมารวดเร็วเลยจริงๆนะลองกด refresh ไปเรื่อยๆนะผมนี่เรากำลังทยอยเพิ่มแล้วนะผม ถือว่าเพิ่มมาแบบรวดเร็วเลยจริงๆนะผมเดี๋ยวผมจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมเพื่อให้ยอดไลค์โพสต์อีโมจิของผมเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งไปเลยครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้เพื่อนๆนะผมเดี๋ยวผมจะตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์โพสต์อีโมจิของผมเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอไปสักพักหนึ่งแล้วผมตอนนี้ยอดไลค์โพสต์อีโมจิของผมที่เพิ่มไปนะครับผมก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งไปเลยนะครับผมก็ถือว่ารวดเร็วเลยจริงๆแล้วผมเว็บไซต์ spesmm นะผมเว็บไซต์ที่สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดถูกใจยอดแชร์อะไรต่างๆให้เพื่อนๆนะผมแล้วนอกจากอ่า Facebook ที่ผมพาเพื่อนๆทำนะผม YouTube TikTok Instagram หรือว่าแพลตฟอร์มอื่นๆนะเราสามารถทำได้เช่นกันนะผมหากเพื่อนๆสนใจที่จะใช้บริการเว็บไซต์เราสามารถคลิกลิงก์นั้นได้คลิปวิดีโอเพื่อมาใช้กันได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ